ยิ้มหน้าบานไม่หุบเลยนะคะเนี่ยสำหรับคู่แม่ลูกคนดังค่ะ ที่ควงกันมาทำกิจกรรมปล่อยปลา ปลูกต้นไม้พร้อมรับรางวัล คู่แม่ลูกทูตกทมรักสิ่งแวดล้อม เนื่องในวันแม่แห่งชาติ 12 สิงหาคม ที่สวนเบญจกิติเมื่อบ่ายวานนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคู่ของคุณบอยพิษณุนะคะ หนุ่มอ๊อฟ ศุภณัฐนางเอกสาวอย่างขวัญอุสามณี คุณอ๊อฟชนะพล แล้วก็ลิเดียสรันรัตน์รวมถึงหนุ่มอ๋อมอรรคพันธ์ด้วยค่ะ ที่นอกจากจะควงคุณแม่สุดที่รักมาร่วมกิจกรรมแล้ว ก็ยังเผยให้ทราบถึงความห่วงใยและข่าวคราวเรื่องราวความรักของลูกๆด้วยค่ะ
ของผมเขาจะเป็นห่วงว่าให้แบบดูดีๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าคุณแม่จะไม่ค่อยได้รู้เรื่องผมมากเท่าไหร่เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้เจอทำงานเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เขาจะเตือนตลอดเวลาว่าให้ดูดีๆนะระวังระวังหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็กลัวค่ะก็เตือนเขาอยู่เหมือนกันเป็นห่วงเขาอะค่ะ
ยังไม่ถึงเวลาค่ะลูก
คือจริงๆแล้วคือเรื่องลูกสะใภ้หรือว่าสาวๆที่เข้ามาในชีวิตผมเนี่ยคุณแม่ผมเนี่ยจะมองตลอดเวลา หรือเขาจะบอกว่าคนนี้ดีคนนี้ นิสัยโอเค รักลูกเขาดูแลลูกเขาได้อย่างเงี้ยแต่คงจะยากครับผม
จริงๆแล้วก็ปล่อยเขาอะนะคะ เพราะว่าเขาเริ่มโตแล้ว แล้วก็ต้องดูแลเรื่องสุขภาพเขาอย่างเดียวเท่านั้น ส่วนเรื่องงานเขาก็เขาจัดอะไรได้ดีอยู่แล้ว
แล้วถ้าเป็นเรื่องอะไรก็ออกมาเฉพาะกิจอย่างที่ผ่านมา
ถ้าเรารู้ว่าใครที่ดูแลลูกเราอยู่เนี่ยเรารู้สึกสบายใจกว่า ที่จะไม่รู้เลยว่าลูกเราไปกับใคร
ไม่อยู่ในสายตา
ค่ะ
แล้วอย่างบ้านนี้ล่ะคะแบบล่าสุดก็มีภาพออกมานะใน gossip อ่ะคุณแม่ยังไงคะ
ก็ดีค่ะไม่อันตรายคนนั้นเพื่อนสาวกัน
จริงเป็นเพื่อนสาวจริงไหมขวัญ
อันนี้คือมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเพื่อนนะคะหนูไม่อยากนะเพราะว่าขวัญเป็นคนของสาธารณะโอเคสัมภาษณ์ขวัญได้แต่ว่าในเรื่องของเพื่อนหนูอยากให้แบบ ในกรณียกเว้นละกัน
แต่ไม่ใช่แฟนไม่ใช่อะไร
ไม่ใช่ค่ะเพื่อนแล้วก็ทุกคนมีความพิเศษเท่ากันหมดค่ะ
มีคุณแม่คอยออกโรงปกป้องเรื่องข่าวเช้ากันสักขนาดนี้นะครับ ก็ต้องบอกแล้วก็ต้องยอมรับจริง ๆ นะครับ ว่าความรักของแม่นี่ยิ่งใหญ่จริง ๆ ฮะ
นะก็แม่ลูกก็ออกมาทำกิจกรรมร่วมกัน
ครับผม
ดีนะลูกเป็นศิลปินแต่ว่าช่วงวันแม่วันอะไรเงี้ยจะมีงานเยอะ นี่ก็เลยจัดให้คุณแม่มาร่วมงานด้วยซะเลย